โอเคครับกสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านผมนะวันนี้ผม GK ครับก็วันนี้อยู่ในเกม Rockman X3 ผมนะก็ ตอนนี้ก็จะใกล้ถึงบอสจริงครับผมนะตอนนี้น่าจะเหลืออีกประมาณ3หรือ4ด่านนะก็ เดี๋ยวเราจะไปจัดการบอส ในด่านซิกมาตัวแรกก่อนฮะ เล่น2ด่านหรือด่านเดียวก่อนดี2ด่านเหมือนเดิมเนาะ จะได้ คลิปไม่ต้องนานละโอ้ย ก็เราได้ฟาร์มชุดเกาะอะไร เรียบร้อยแล้วผมนะ ตอนนี้เราก็ได้นีโอจัมแบบชิปเหมือนกันนะฮะ ก็ถ้าใครจำได้นะ สามารถได้อากาศได้2รอบผมนะ อุ้ยโหน้ำ นะฮะ อุปสรรคด่านก็ยากขึ้นเรื่อยๆผมนะ ก็ ค่อยๆผมนะ ต้องค่อยๆนะผมนะ โอ้ย โอ้โห ไปไม่ได้ครับ <laughs> จริงถ้าเมื่อกี้ถ้าเป็นไปได้ก็อยากโดน damage ก่อนแล้วค่อยขึ้นก็ได้นะ ถ้ามันไม่มั่นใจ แล้วก็ ผมได้ไปฟาร์มทาง E แล้วก็ทางชีวิต <laughs> เต็มที่เลยครับผมนะ เพื่อเหตุการณ์ไม่คาดฝันผมนะ โอ้ย เพลงมันนะผมนะ โอ้ยเครอดเลย เราจะไม่รอดนะเพราะเมื่อกี้ มันมี เอ้ยโอ้ โอ้ โอ้ยตายตาย เราต้องรีบผมนะ โอเค ง่ายบักคำ ซีโร่มาผมนะ โอเค มันจะไปรอข้างหน้าผมนะ ไอ้นี่ผมไม่รู้มันแพ้อะไรอ่ะ แต่ผมขอยิงช้าๆไปก่อน เฮ้ย ไม่เอา ไม่เอา อ้าว เฮ้ย เกือบ X แบบผมนะ ก็ มันจะได้ เดินทางกับซีโร่นะ ขนาดหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวซีโร่จะ เดี๋ยวฉันจะไป ทางอื่นก่อนเหรอ โอ้โหหนามดีขนาดไหนมันไม่โดนข้างล่างเนี่ยเฮ้ย ไป ต่อผมนะ โอ้โหบางทำไมเนี่ย โอ้ย ไม่อยากจะสู้หรอกโว้ย โอ้โหหลบข้างล่าง โอ้โห นีโอจำ ระแวง ระแวงผมนะระแวง ข้างล่างนี่ผมเราก็จะมี ทางเข้าผมนะจะเป็นตรงนี้นะผมนะจะเป็น ที่มาเก็บ อะไรนะ Gold Armor เออใช่ ชุดเกราะทั้งชุดนะผมนะ ถ้าเราเก็บชุดเกราะอะไรครบนะ ก็จะทำการ ชุดเกราะผมนะ สีทองหมดเลย สามารถ Neo Jump Hyper Jump อะไรได้ทั้งหมดเลยนะ ฮิวได้ก็ฮิวนะ แต่ของเรานี่คือ <laughs> ได้แค่บางอัน <laughs> ห่วยสิ้นดี ค่อยๆผมนะ เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันชอบมีตลอดนะ ขบวนนี้มีหรือเปล่า มันซูมไว้แปลกนะ ไม่มีแล้วนะ โอเค ไป เจอบอสยังเอ่ย อ้าว ว่าไงไม่ได้เจอนานนะบิ๊กไบ แล้วสองตัวนี้มันจะทำการฟิวชั่นกับผมนะเรารวมรักกันเองนะ ซึ่ง มันแพ้ ตัวเสือผมนะ อาวุธเสือตรงตัวเลย ถ้าเราเลือดเยอะแล้วก็มีเกราะด้วยเนี่ยก็ ยิงอัดหน้ามาเลยครับ เดี๋ยว ก็ตายผมนะ ไหนวะ ไหนวะ รีเดเชอร์ เอ้ย ไม่ใช่เปลี่ยนตัว เรายิงอัดหน้าผมนะ ไม่ต้องสนนะครับ ยิงอัดหน้านี่แหละ โอ้ เฮ้ย แรงจังอะ ตาย เออ ตายเถอะ ตาย <laughs> ยิงจะจ่อแบบเงียบๆนะ ด่านแรกจบไปด่านที่สองอ่ะ ก็ไปเจอไอ้ด็อกเตอร์มั้งหรือ น่าจะด็อกเตอร์ก่อนนะค่อยซิกมาเพราะซิกมายังไงต้องเป็นตัว last boss อยู่แล้ว ต่อผมนะ เน่าเนี่ยมา เหมือนตอนแรกเลยโอ๊ย <laughs> ไม่ได้ดูข้างหน้าเลยดูแต่ข้างหลัง โอ้โห หอยคนกำลังนั่งบินอยู่เหรอนี่ตาแย่วะ โอ้โห ถามว่ารีบไหมก็รีบเอ้ยอะไรเนี่ย เอาเคแล้วกันเคสวาน นะ โอเคสว่าน ที่ผมชอบสว่านเพราะว่าอย่างเงี้ยแหละ <laughs> มันจะเข้ามา เซ่ คือมันตีแรงกับชาวบ้านอะไง เฮ้ยเกือบ โอ้โห แม่ มีแอร์แดดเว้ยไม่กลัวเว้ย โตส้มไปก่อนนะ โอเค ถ้าตรงเนี้ยผมนะคือมันจะทำให้แบบว่าเอาซีโร่เนี่ย มาสลับผมนะมาสลับเดินผมนะเดี๋ยวทำให้ดูเลย โอเค เอ็กซ์ชัจการดิ้ง <laughs> มันจะช้านิดหนึ่งนะตรงนี้ เนี่ยผมนะ ซีโร่ผมนะ คือเอาเข้ามาปุ๊บ มันจะ เจอตัวละครตัว ชื่อว่าอะไรวะ ลืมชื่อว่ะ เออว่าป่ะ ให้มาสู้นะ มันก็ทำการ โจมตีซีโร่ผมนะจนเกือบตายแล้วซีโร่ก็ระเบิดตู้มนะผมนะ คนนี้ก็ซีโร่จะให้ดาบนะ แล้วถามว่าซีโร่สามารถใช้อะไรได้ไหมไม่ได้ผมนะอุดเดิมๆของมันนี่แหละ คือ เล่นซีโร่ตอนนี้ก็ได้เล่นได้ก็ได้นะไม่มีปัญหา ให้คิดว่าซีโร่มัน ไม่ได้อ่อนแอ นะ ตายเถอะ ช้าไปหนึ่งฮะ ปุ๊บปุ๊บ วับ <laughs> เสียดายซีโร่อย่างหนึ่งคือไม่สามารถ air dash ได้อะไรได้เลยง่อยแดกเนี่ยแหละ air dash ก็แอร์ไม่ได้แล้วนะง่อยไปหนึ่ง โหตรงนี้แหละ ประจันบานเลย โอ้โห ผมขออย่าเปลี่ยนตัว <laughs> ตรงนี้ต้องขอ X จริงๆนะไม่น่าไหว X เราอยู่แบบชุดเกราะพร้อมเหมือน Third Armor ใน X ได้เลยนะ เชโอชุดเกราะเอง นะถ้าไม่ใส่ชุดเกราะนี่มันจะตัวเปื่อยๆแปลกๆนะฮะ อันนี้ต้องให้ X มาช่วยผมนะเพราะว่าตรงนี้ค่อนข้างจะลำบากนะครับผมนะซีโร่ไม่สามารถแดกอากาศได้แล้วก็ ลำบากตรงนี้แหละซีโร่ <laughs> คือตรงนี้ก็ต้องรอผมนะ อยากรีบไปแต่ก็รีบไปได้ผมนะ รีบไปได้โหรีบไปอ่ะ ปุ๊บอุ้ย เสียวหลัง เสียวหน้าด้วยเลย คือมันสามารถไต่ไอ้ตรงที่ผมยืนได้นะที่ข้างๆอ่ะ แต่มันเสียวผมนะคือถ้ามันวืดคือวืดไปเลยนะมันยาก ต้องใช้ X ผมนะถึงจะง่ายกว่า เดี๋ยวทางขึ้น ไม่รู้จะเจอบอสหรือเปล่าจะให้ซีโร่เดินสักนิดหนึ่งนะ เสียดายว่าผมไม่ค่อยได้ใช้ซีโร่เท่าไหร่ซีโร่ เดี๋ยวขอพูดถึงภาคต่อไปที่เราจะเล่นนะคือภาค4ผมนะ ถ้าถามว่าจะเล่นตัวละครตัวอะไรก่อนนะก็ X แน่นอนผมนะ X ตัวละครประจันบานของเราอยู่แล้วนะฮะ ซีโร่เนี่ยผมก็อยากจะเอามาเล่นแต่ว่า ถ้าเจอบอสอะไรเงี้ยผมก็คงน่าจะอัดให้ดูว่า เป็นไงมั่งนะว่าซีโร่เจอบอสตัวนี้อะไรเงี้ย ถามว่าเนื้อเรื่องต่างกันไหมต่างกันนะภาค4ผมนะพอภาค5ก็ภาค6ก็เนื้อเรื่องจะเหมือนกันละแค่สลับตัวเฉยๆโอเค ถึงละ ก็คงเอา X เดินนะผมนะพอเจอบอสตัวโน้นเราก็เอา X สู้ก่อนแล้วค่อยเอาซีโร่มาโชว์สู้ว่าสู้ไงอะไรเงี้ย ก็โอเคนะ จะได้ รู้ pattern ด่านด้วยจะได้ ไม่ซีเรียส โอเค วัดดี้วาวา แต่ภาษาอังกฤษว่า why อ่ะมันออกไวโอนะผมนะ ไม่ใช่เอาแบบ OUT นะเอาออกนะ <laughs> ไม่ใช่งั้นนะ Pattern เหมือนเดิมผมนะ ก็แค่ มันมีการชาร์จปืนผมนะ เหมือนภาคอีได้เลยละ ที่เราโชว์ ประสิทธิภาพการ slash ปะใช้ ผมเรียกว่าอะไรอะ hyper slash เหรอมันจะเรียกชื่อยังไงให้ดูเป็นชื่อสำคัญดี เอ้ย กระตุกกระตุก ฟังเสียงนะผมนะ เฮ้ย ฟังเสียงให้ดีๆผมนะ ยิงทีนัดดีกว่า มันจะได้เอ้ย เฮ้ยโดนหัว pattern นี่จิ้มเราแต่ว่า map จะยาวขึ้นนะผมนะ map จะยาวขึ้นเฉยๆผมนะ โอ้ X แอดช้าผมนะ ฮัลโหล it's me ผมไม่รู้ว่าไอซีไอโอไอไว้เนี่ยมันแพ้อะไรนะ ผมไม่รู้ แต่ผมก็คิดว่าเอา Blaster เนี่ยยิงง่ายสุดละ มันดูเป็น ในเรื่องที่โอเค เอา Blaster ยิงแม่ง โอ้โห <laughs> ไอเราก็ไอแดดรอเนาะ เหลือหลอดเดียวเว้ย ตายซะเถอะ หุ่นแค่แตกผมนะ เหลืออีกตัวหนึ่ง เหลือตัวของมันนะ โอ้โห โอ้โห เอ้ย มันมีท่าใหม่เว้ย อุ้ย ไม่โห ไฟอย่างนี้เลยเหรอ ไหน โอ้โห ยิงปืนกลอีกแล้ว โอ้โห ตอนแรกก็คิดว่าจะไปฝั่งนู่น ทางนี้ โอ้โห เอ้ย โอ้โห ไว้จับ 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 เอ้ย กระโดดไม่ขึ้น โอ้โห โอ้โห เฮ้ย มัน พอกูอยู่กลางมึงจับได้เหรอ เฮ้ย โกงเกิน ผมมีสิทธิ์ตายสูงเลยเฮ้ย ปุ๊บ ไม่อยู่นะ กระโดดมาดิ ไม่โดนฮะ มันไม่ถึงฉาก โอ้ จับตายไหมเนี่ย ไม่ตาย ยังไม่ตาย ตาย เอ้ย ยังรอด <laughs> เฮ้ย โทษทีว่ะ พอดีเป็นพระเอกอะไม่ตายง่ายหรอกเว้ย ถ้าถามว่าถังอีหมดแล้วทำไงต่อครับ ไปฟาร์มต่อครับ รออะไรอะ โอ้โห ไว้เลิกเดินเลิกเหาะ โอ้โห ชอบจับเหลือเกินเฮ้ย <laughs> โจหน้าเนี่ยแหละ โดนเด็ก เฮ้ยไม่ใช่ครับพอดีเจ็บคอ เอ้มันด่ามันจบไวไปป่ารู้ว่าผมคิดเองวะ โอเค ก็สองด่านนะครับผมนะทีละสองด่าน แต่ผมไม่รู้ว่าด่านต่อไปอาจจะเจอ นานเลยก็ได้นะแต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าอีก part และอีก part หนึ่งอ่ะเราก็จบซีรีส์ภาค3นะ โอเค เรียบร้อย จบไปเรียบร้อยผมนะสองด่านซิกมาผมนะ ก็ยังเหลืออีกสองด่านนะมั้งนะ ก็ ขอบอกไอ้เรื่องถ้าถามว่าจะฟาร์มด่าน ถ้าจะฟาร์มเรื่อง ด่านถังอีผมนะ ผมแนะนำด่านพึ่งผมนะ มันจะมีสะพานลอยผมนะ ให้ยิงซับไปมานะผมนะเอได้กับไอเดมานะ ยิงวนซ้ำๆเรื่อยเรื่อยๆผมนะยิงมอนเรื่อยๆเดี๋ยวมอนก็ drop มาเองนะ ด่านแรกก็ได้ผมนะมันได้ทุกด่านนั่นแหละแต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลานานสักนิดหนึ่งนะ โอเคงั้นก็จบเพียงพี <laughs> เสียง มันมั่วซั่วนะ ก็ขอจบเพียงคลิปเท่านี้ครับผมนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมนะ ก็ part ต่อไปของซีรีส์ Mega Man X3 นะ ก็น่าจะเป็น part สุดท้ายแล้วผมนะ แล้วก็อาจจะจบแบบ กู๊ดนะ เพราะว่าซีโร่ไม่ตายแล้วก็ ซีโร่ไม่ได้ไปไหนด้วยนะ อยู่ข้างๆเรานั่นแหละ เออ โอเค See you again นะครับ goodbye ครับ สวัสดีครับ